สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ นับว่าเป็นระยะเวลาครบ หนึ่ง สัปดาห์พอดี หลังจากที่ซานฟรานซิสโกมีการประกาศ Shelter in Place ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อป้องกันและรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสที่มีกันทั่วโลกนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่ใจกลางของเมืองซานฟรานซิสโก เพื่อจะรวบรวมความเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงภายในเมือง รวมไปถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้คนที่นี่มาฝากกันค่ะ
ทันทีที่มีประกาศ Shelter in Place เพื่อลดอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสในพื้นที่ ซานฟรานซิสโก ศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของรัฐแคลิฟอร์เนีย เมืองท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสองของสหรัฐอเมริกา กลับเงียบสงัดไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เนื่องจากประชาชนต่างงดออกจากบ้าน ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำงานหรือการเรียนผ่านระบบออนไลน์อยู่ที่บ้านแทน ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้น บริษัทห้างร้านที่อยู่ในกลุ่มของ Non-Essential Business อาทิ ห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์ สถานบันเทิง และสถานออกกำลังกาย ที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมาก จำเป็นต้องปิดกิจการชั่วคราว ส่วนร้านอาหารค่ะ ยังคงเปิดให้บริการได้ในรูปแบบของการจัดส่ง หรือสั่งกลับบ้าน ภายใต้คำสั่ง Shelter in Place ประชาชนในพื้นที่ยังคงสามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้เท่าที่จำเป็นค่ะ โดยต้องคำนึงถึงการเว้นระยะห่างระหว่างผู้อื่นอย่างน้อย สอง เมตร ดังนั้นประชาชนในซานฟรานซิสโกยังคงออกไปจับจ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคตามร้านค้าปลีกหรือซูเปอร์มาร์เก็ตได้ตามปกติค่ะ โดยทางร้านค้าที่เปิดให้บริการจะต้องมีมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส มีการจัดระบบจำกัดจำนวนผู้ซื้อในแต่ละช่วงเวลาให้ไม่แออัดจนเกินไป จนทำให้บางแห่งค่ะ ประชาชนต้องต่อแถวรอยาวทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อรับบริการ นอกจากนี้ค่ะ ประชาชนยังสามารถทำกิจกรรมอื่นๆนอกบ้านได้อีกด้วยนะคะ อย่างเช่นการนำสัตว์เลี้ยงออกไปขับถ่าย การวิ่ง หรือการออกกำลังกายนอกบ้าน แต่ต้องคำนึงถึงการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลภายในครอบครัวของตัวเองอย่างน้อย สอง เมตรค่ะ อีกทั้งยังมีข้อห้ามในการชุมนุม หรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หากมีการฝ่าฝืนค่ะ ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงไปตรวจตราตามท้องที่ สามารถตักเตือนและปรับได้ไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐอเมริกาค่ะ ทั้งนี้ค่ะ มาตรการ Shelter in Place มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ และมีความเป็นไปได้ที่จะขยายระยะเวลาออกไปอีก เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด และไม่มีทีท่าว่าจะควบคุมได้ในเร็ววันนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในซานฟรานซิสโกเพิ่มเป็น หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า ราย เพิ่มจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ราย ส่วนยอดผู้ติดเชื้อทั่วสหรัฐอเมริกาสูงถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด ราย เพิ่มจากเมื่อวานนี้ เก้าพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว สามร้อยสิบสี่ ราย และเสียชีวิต ห้าร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของสถานการณ์และความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากการมีประกาศ Shelter in Place นะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม เราจะรวบรวมและรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่การถ่ายภาพ Daranploy รายงานจากซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ